คำที่ยังลงสู่จิตและติดปากของหลวงปู่ คือคำว่า อิทัปปัจจยตา และตถตา คนที่อยู่ใกล้ชิดจะได้ยินได้ฟังหลวงปู่พูดอยู่เป็นประจำ วันละหลายหน ไม่ว่าจะเป็นสภาวะธรรมที่ปรากฏในจิต หรือเหตุการณ์ภายนอกทั้งดีทั้งร้าย ทั้งด้านบวกด้านลบ หลวงปู่ตามดูสิ่งเหล่านั้น แล้วทุกครั้งก็มักจะอุทานออกมาว่า นั่นมันเป็นเพียง อิทัปปัจจยตา มันเป็นตถตา เป็นธรรมดาของมันเช่นนั้นเอง หลายครั้งที่หลวงปู่เจอเรื่องแรงๆ หนักๆ อย่างที่คนผู้เป็นชาวบ้านธรรมดา ทนไม่ได้ แต่หลวงปู่เฉยได้ นิ่งได้ ยิ้มได้ และเย็นได้ หลวงปู่บอกว่านั่นเป็นเพราะเห็นแจ้งในอิทัปปัจจยตา และเข้าถึงตถตา นี่คือพระสุปฏิปันโน อุชุปฏิปันโน ญายปฏิปันโน พระจริงที่ไม่อิง อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ใดๆ ที่สำคัญไม่จูงชาวบ้าน ลงสู่ปลักตมของความงมงาย ไม่ขายธรรมกิน หลวงปู่พูดอยู่เสมอว่า ได้อาหารมาจากความงมงาย ยอมอดตายดีกว่า ประเทศไทยของเรามีพระนักเทศน์เต็มไปหมด เทศน์ให้คนสนุกสนาน หายง่วง หัวเราะฮากันคืนคืน หลายองค์มีคิวเทศน์ยาวตลอดปี เดินบรรยายทั่วประเทศ แต่ในจำนวนนั้นมีสักกี่องค์ที่เป็นพระธรรมถึกแท้ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัส มีกี่รูปที่พูดถึงขันธ์ห้า พูดถึงอายตนะ พูดถึงอิทัปปัจจยตา ปฏิจจสมุปบาท พูดให้คนเบื่อหน่าย คลายกำหนัดในรูปในนาม ในกาม ในสวรรค์ หลวงปู่จำนง เป็นพระที่ไม่ได้สอบนักธรรมตรี นักธรรมโท และนักธรรมเอก ไม่ได้เป็นมหาปริญญา แต่หลวงปู่เป็นพระที่ขยันพูด ขยันบอกสอนเรื่องขันธ์ห้า อิทัปปัจจยตา ตถตา ตั้งแต่บวชพรรษาแรก เรื่อยมา หลวงปู่บอกว่าเรื่องอื่นมีคนเทศเยอะแล้ว เรื่องขันธ์ห้า อิทัปปัจจยตา ปฏิจจสมุปบาท มีพระเทศน้อย ปู่จึงอยากเทศเรื่องนี้ เกี่ยวกับพระธรรมกถึก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ มีในธรรมกถึกสูตร พระไตรปิฎกไทย เล่มที่ สิบสอง หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หากว่าภิกษุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับขันธ์ทั้งห้า คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณแล้วไซร้ ควรจะเรียกภิกษุนั้นว่า พระธรรมกถึก พวกเราจึงกล้าพูดกล้ากล่าวว่า หลวงปู่จำนงนี่แหละ พระธรรมกถึก ตัวจริงเสียงจริง